สวัสดีครับ MLT ศูนย์ห้าศูนย์ ครับอ้น จรินทร์ สุมรรคาจากจังหวัดระยองครับ
มีการเตรียมตัวสำหรับการทำเวทีนี้อย่างไรบ้าง
ผมว่าผมที่ผมเตรียมตัวมาวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของทัศนคติครับผมที่บอกว่าอยากจะผลักดันสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำครับก็คือการเป็นนักดนตรีบำบัดครับผมที่อยากจะขับเคลื่อนดนตรีบำบัดในประเทศไทยครับผมให้เป็นที่รู้จักครับผม
มีให้คะแนนตัวเองกับการเตรียมตัวในครั้งนี้เรามีความพร้อมมากแค่ไหนคะแนนเท่าไหร่
ผมให้เก้าแล้วกันครับอีกหนึ่งก็คือเวทีนี้เป็นแบบเป็นเวทีแรกเลยที่ผมได้เข้ามาประกวดที่นี่ครับผมรู้สึกว่าตื่นเต้นครับผมก็เลยหนึ่งคะแนนของผมก็เลยอยู่ที่ความตื่นเต้นที่มันหายไปครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือทำให้เราตัดสินใจลงประกวด
ผมว่าผมอยากเป็นแรงขับเคลื่อนมากกว่าครับเพราะว่าอยากให้อาชีพนะครับอีกหนึ่งอาชีพก็คือนักดนตรีบำบัดที่กำลังจะขับเคลื่อนในสังคมไทยในสังคมผู้สูงอายุในอนาคตเนี่ยครับผมว่าอยากให้ทุกท่านครับได้รู้จักกับนักดนตรีบำบัดในประเทศไทยได้มากขึ้นครับ
แล้วคิดว่าอะไรที่เป็นเสน่ห์ในตัวเราที่ มั่นใจกรรมการในวันนี้เราได้แน่
ผมว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติครับผมแล้วก็ด้วยรอยยิ้มครับผมว่าแล้วก็เรื่องของการพูดดีกว่าครับแต่ว่าผมว่าจะเป็นคนที่แบบว่าเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะงั้นฝากช่องทางการติดตามของเราได้ที่นี่
ครับผมก็สำหรับเอ่อ Instagram นะครับผม A O N C H S นะครับอ้นจรินทร์ครับผม Instagram ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ